โปรโมทวิธีจีบหญิง
ฉบับหัวหน้าเท้ง
เพื่ออะไร
ทำไมไม่โปรโมท
วิธีทำร้ายหญิงฉบับก้าวไกลไกลไกล
สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
คิงโพแดงที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้คิงมีเรื่องเกี่ยวกับพรรคประชาชนมาเล่าให้ฟังกันอีกแกแต่วันนี้จะไม่ออกแนว hardcore นะจ๊ะ
เพราะว่าหลานๆดูกันเยอะ
และคิงก็คิดว่าพวกเราหลายๆคนคงเห็นข่าวโพสต์ในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กกันมาบ้างแล้วล่ะโดยสำนักข่าวหัวเขียวไทยเละออนไลน์มันเอาบทสัมภาษณ์หัวหน้าเท้งมาลงพาดหัวซะอย่างไอ้เท้งเป็นเสือผู้หญิงซะงั้นพาดหัวข่าวว่าวิธีจีบหญิงฉบับหัวหน้าเท้งพรรคประชาชนคิงฟังแล้วก็ไม่มีอะไรนะแต่เท้งมันไม่ใช่สายหื่นจีบมั่วซั่วตัวเหลงอะไรมันก็คบหากับแฟนภรรยาของมันตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วล่ะแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างดีจนถึงปัจจุบันแต่ไอ้สื่อหัวเขียวแมลงวันตอมขยะก็พาดหัวเรื่องไอ้เท้งสกลายเป็นเสือผู้หญิงซะงั้นเพื่อให้คนเข้าไปดูคลิปสร้างยอดวิวให้ช่องมันถุย
ถุย
สื่อหัวเขียวมึงนี่ใจหมาจริงๆรับเงินมาโปรโมทให้ไอ้เท้งให้มีภาพที่ดูดีแต่เสือกมาพาดหัวข่าวแบบหวังเรียกยอดไลค์ไม่นึกถึงหน้าไอ้เท้งมันบ้างเลยเลยเลยแม่ปะโถแต่ที่หาที่สุดก็คือพอคิงได้ดูคลิปไอ้เท้งเสร็จก็นึกขึ้นได้ว่าเราควร
ทำคลิปข่าวอีกชื่อหนึ่งมากกว่า
เพราะสอดรับกับความเป็นจริงสอดของกับพฤติกรรมระยำหมาตอนสมัยยังเป็นพรรคก้าวไกล
นั่นก็คือ
วิธีทำร้ายหญิงฉบับก้าวไกลมามาใครไม่เชื่อจะย้อนให้ฟังกันเริ่มจากตัวท็อปก่อนเลยไอ้พิธานายกว่าวก็มันเนี่ยแหละ
ที่ถูกแฉเปิดโปงว่า
เป็นสามีจอมซ้อมเมียทำร้ายเมียทั้งตบเมียทั้งกักขังข่มขู่อาฆาตขนาดเมียมันยังเคยบอกว่าโดนทำร้ายจริงๆซะด้วยตามมาด้วยคนในพรรคทั้งสสสกคณะทำงานมีทั้งตบผู้หญิงที่เพิ่งคบกันเป็นแฟนได้เดือนเศษๆตบเขาในรถพอเขาหนีก็ตามไปทำร้ายเขาอีกส่วนไอ้คณะทำงานก้าวไกลนี่ระยำกว่ามากทำร้ายเมียที่อยู่กินกันมาสิบกว่าปีทั้งเตะทั้งต่อยหน้าแหกแตกยับเยิน
แอนตาซินไม่ต้องแจก
คุณชาตรีไม่มีโบนัสให้ด้วยส่วนที่เหลือนั้นก็มีสสสกที่ไปล่วงละเมิดทางเพศสาวๆที่เราเคยเห็นในข่าวนั่นแหละทั้งไอ้แจ้และไอ้ปูอัดซึ่งก็โดนขับออกจากพรรคทั้งคู่แม่มก็ไปสมัครเข้าพรรคอื่นแล้วก็เดินลอยหน้าลอยตาในสภารับเงินเดือนจากภาษีประชาชนมาเรื่อยๆส่วนไอ้สกเขตสาทรของพรรคก้าวไกลนั้นแม่มลาออกจากพรรคไปเลยหลังโดนดำเนินคดีเพราะฉะนั้นแล้วไอ้สื่อหัวเขียวมึงต้องทำสกู๊ปข่าวเรื่องวิธีทำร้ายหญิงฉบับก้าวไกลถึงจะถูกต้องเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจสาวๆและผู้หญิงที่กำลังจะคบหาแฟนกับคนในพรรค
ประชาชนในปัจจุบัน
ที่มาจากก้าวไกลส สาวๆเขาจะได้
ระมัดระวังตัวไว้บ้าง
เผื่อใจไว้บ้างว่าวันหนึ่งโดนตบโดนเตะขึ้นมาจะได้ไม่คิดมากส่วนสาวๆทั่วไปก็จะได้ระมัดระวังมิให้สกสสพรรคประชาช่วยหัวคนมันแอบล่วงละเมิดเข้าให้ปล่อยให้ไอ้เทงมันได้พักซะบ้างแค่นี้มันก็บอบช้ำมาเยอะแล้วยังจะเสือกโปรโมทวิธีจีบหญิงฉบับหัวหน้าเทงให้คนเข้าใจมันผิดอีกดูสินะมันเดินยังไม่ลืมตามองทาง
มึงอย่าไปซ้ำเติมมันอีก
อ๋อถ้าอยากจะให้ทำคลิปไอ้เทงคิงโพแดงแนะนำว่าทำเรื่องนี้ดีกว่า วิธีทรยศสาวกฉบับหัวหน้าเทงเทงเทงนี่แหละเหมาะสมดีเพราะตรงตามความจริงเป็นที่สุดเพราะไอ้เทงได้ประกาศถอยเรื่องยกเลิกแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองไงล่ะจ๊ะส่วนสาวกทั้งแก่ทั้งสาวทั้งหนุ่มแม่มโพสต์ด่ากันใหญ่
โดยเฉพาะ
ไอ้พวกที่หนีคดีหนึ่งหนึ่งสองและไอ้พวกที่นอนสังเตแม่ไม่ต่างอะไรกับการปิดโอกาสในการกลับบ้านของไอ้เพนกวิน
แม่ม
และแทบจะขังลืมไปเลยสำหรับไอ้ธนวยอานนท์นนนนแม่
ฟังแล้วเศร้าแทนพวกมึงเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้หัวหน้าเทงให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ